สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับผมจะมาทำการรวมฮีโร่ฟ้าใสเปรี้ยวสุดปั่นใน ROV นะครับและ skin ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ Celica Sweet Dream นะครับในโปสเตอร์ของ ROV นี่แหละก็กิจกรรมเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยครับทุกคนเป็นการ collab กันระหว่าง Dutch Mill X ROV เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมซึ่ง skin ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ครับก็คือ Celica Sweet Dream นี่แหละที่เป็น skin exclusive ของกิจกรรมนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่มีนะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมสุ่มเอาละกันเพราะว่าผมมีนม Dutch Mill เยอะมากนะครับที่ผมไปกว้านซื้อมาเพื่อที่จะสุ่มเอา skin นี้มาเล่นกับพวกเพื่อนๆนะครับผมก็ในกิจกรรม Dutch Mill X ROV นะครับไม่ได้มีแค่ skin Sweet Dream Celica อย่างเดียวนะครับยังมี Vio ที่เป็น skin คนขับเครื่องบินแล้วก็ยังมี Guidur Dojo Master และคีรา skin สีฟ้าอันนี้อีกด้วยนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้นะครับไม่ได้มีแค่กิจกรรมดีๆอย่างเดียวนะครับที่ทาง Dutch Mill เขาจัดขึ้นมานะครับผมยังมีสิ่งดีๆมานำเสนออีกด้วยครับนี่เลยนมเปรี้ยว Dutch Mill 4 in 1 ครับอร่อยสดชื่นแล้วก็ยังมีนมเปรี้ยว Dutch Mill 0% ด้วยนะครับที่ไม่มีไขมันเลยนะครับดีต่อสุขภาพมากๆเลยครับทุกคนแล้วก็ยังมีนะครับผมนมเปรี้ยว Dutch Mill Plus นะครับผมมีรสพุนและ honey lemon นะครับที่มีส่วนผสมของโปรไบโอติก LGG ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้อีกด้วยนะครับก็กินแล้วก็ยังมีประโยชน์และแถมยังได้โค้ดมาสุ่ม skin อีกด้วยฮะอย่าง cool เลยอะสำหรับประโยชน์และก็ความอร่อยเนี่ยผมก็ได้เกริ่นไปพอประมาณแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการล่ากล่อง Dutch Mill Box กันดีกว่าครับสำหรับวิธีการแลก Dutch Mill Box นะครับในรูปแบบแบบกล่องเนี่ยทุกคนต้องไปซื้อแบบกล่องนะครับที่มีรูป ROV อยู่หน้ากล่องนะครับถ้าเจอแล้วก็ซื้อมาเลยนะในส่วนของทางด้านบนเนี่ยจะมี QR code อยู่นะครับให้เราเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ Dutch Mill แล้วจากนั้นทุกคนก็เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาครับปั๊บ dutchmill.rov.in.th นะครับและจะมีปุ่มสแกนอยู่กดสแกน QR code ครับแล้วก็จ่อไปที่ QR code บนกล่องครับทุกๆ2กล่องนม Dutch Mill เนี่ยทุกคนจะได้รับ1 Dutch Mill Box นะครับไม่ได้เพียงแต่แบบกล่องนะที่จะได้ตัว Dutch Mill Box นะครับในรูปแบบของขวดเนี่ยทุกคนสามารถเก็บใบเสร็จนะครับผมแล้วก็ inbox ไปในแฟนเพจ Dutch Mill Drinking Yogurt นะครับแล้วก็ถ่ายสลิปส่งไปให้เขานะครับจากนั้นเขาจะส่งโค้ดมาให้ทุกคนเอาไปกรอกนะครับผมทุกๆ10 บาทเนี่ยก็จะได้รับ1โค้ดสะสมครบ2โค้ดรับไปเลย1 Dutch Mill Box เนี่ยครับผมก็ได้ทำการเขาเรียกว่าเติมไปแล้วเรียบร้อยครับแต่ว่าเติมมานิดนึง2กล่องเองนะครับนี่เห็นไหมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Dutch Mill Box เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยละกันนะครับทุกคนอันนี้มีแค่2กล่องนะจริงๆผมแบบซื้อมาเยอะกว่านี้มากๆเลยนะ ภายในกล่องเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะครับที่บอกไปก็คือไอเทมอื่นๆนั่นเองนะครับก็จะเป็นคัมภีร์ทั่วไปแล้วก็จะมีคัมภีร์ขั้นสูงด้วยนะฮะนั่น ปากอันนี้ก็แค่2กล่องนะครับทุกคนข้อผมยังมีอีกเยอะมากๆนะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะรู้สึกว่าคลิปจะยาวไปเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมสุ่มแล้วได้ skin แล้วเอาไปเล่นกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า skin ซิลิก้า Sweet Dream เนี่ยมันจะโคตรเปรี้ยวและเปรี้ยวแค่ไหนครับตัดภาพไปในเกมเลยโอเคทุกคนครับผมก็ได้ skin นี้มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่เราสุ่มไป2กล่องในคลิปวิดีโอนะครับผมก็ได้ไปเขาเรียกว่าแลกมานอกรอบอีกประมาณไม่กี่กล่องครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Sweet Dream Celica เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่า skin นี้เนี่ยเมื่อเราเอาไปเล่นแล้วเนี่ยเราจะเล่นให้เปรี้ยวได้แค่ไหนกันก็คอนเซปต์คลิปนี้เล่นให้เปรี้ยวชนะให้เร็วที่สุดแบบเปรี้ยวๆเลยเล่นแบบแหลมๆเลยแบบรีบอะแบบสไตล์กันแบบรีบๆอะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะ win หรือเปล่าเนี่ยต้อง win อยู่แล้ว
เจอพี่ไอ้ว่ะ
เฮ้ย
เจอพี่ไอ้
เอาว่ะพี่ไอ้
เอาพี่ไอแอบมาเล่น ROV ตอนไหนครับเนี่ยมาเล่นเป็นเครสด้วยนะ ก็โอเคครับทุกคนรวมทีมสายเปรี้ยวผมกับชนะเนี่ยเป็น skin ประเภทเดียวกันก็คือ Sweet Dream นะครับแต่ว่า Sweet Dream ของผมนั้น exclusive กว่าก็อยู่ในตัวกิจกรรม RVX Dust Mill นั่นแหละนะครับผมก็สามารถเข้าไปซื้อ Dust Mill แล้วสแกน QR Code แล้วก็เอากล่องมาสุ่มกันได้นะสำหรับของชนะเนี่ยมันก็เป็น skin Sweet Dream ที่มานานแล้วนะครับเอามาให้มันคู่หูกันเฉยๆนะครับคนอื่นๆก็เป็นตัว skin ปกติฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมสายเปรี้ยวจะเล่นกันรอดหรือเปล่ายิงป้อมยิงป้อมอ๋อโอเค
ไอ้ยามาเอามังกรสิโอ้มัน เฉยเอ้ย
มาช่วย
มังกร
ไม่ใช่เอามาก่อนรับกูกลับก่อน
รับ
เดี๋ยวมาดูมังกรอีกก็
เฮ้ยเป็นแค่หมึกอย่าซ่า เดี๋ยวก็จะกลายเป็นหมึกในมาม่าหรอก เอ้ย
นี่ไงลาช็อตไปดิ
มีอันติแล้วอย่าซ่าอย่าซ่าหลบข้างหลังหลบข้างหลังตามส
โอ้ย พี่ชนะตายละ
เบาๆตบสิ
เต็ป
เบาๆตบก่อน
ทันไหมเนี่ยไว้เอานี่ก่อน
อย่าซ่า
ออกโตปุสเขาเปิดอติยังพี่
มาแล้ววะมาแล้ววะเฮ้ยมันมากันเป็นล้านเลย
อย่าง เบาๆเข้าไปตีลูกไปตีก่อนลูกต่อฟรี
ยิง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 แล้วก็ยิง
ตีกลับ
เปรี้ยวเกินเปรี้ยวเกินเปรี้ยวเกิน
ออกมาดิออกมาดิอย่ามุดหัวจะอยู่ในบ้านครับอย่ามุดหัวกันอยู่แต่ในบ้านครับไม่ไหวละ
นี่ไงสุดยากดี
แทงดิ
ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวกูจะไปแทงป้อมหน้าให้รอแป๊บ
ไปนำไปก่อนเลยเดี๋ยวตีพวกนี้เองแต่ละ
ได้เลย โอ้โห
เล่น
คุณฟลอเรนติโนฟลอเรนติโน
ปลาค่ะ
อย่าไปกลัวมัน
มันคือฟลอเรนติโน
อย่าไปกลัวมันกลัว
อย่าไปกลัว
อย่าไปกลัว
มัน
อย่าไป
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวพี่
ลุยเลยทุกคน
นี่เตี้ยเปรี้ยวเปรี้ยวเอ้า
ไปแล้วหลุดโลกไปแล้ว
มาเล่นดิโอ้ยมาเต้นด้วยมาทำท่าด้วยมาชวนทำท่าด้วย
รั่วจัด
มึงอันตีแต่มาได้ปะล่ะ
มันก็เลย
No, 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 no.
ก็ขอดันเลนบน
เอา แล้วมัน
ไปถึงนิดนึง
ทำไมอ่ะ
กูรอดแล้วกูไปละ
กำลังจะ
เข้าไปดิเปิดพุ่มดิ แตก
ย่าเอาเลย
แตกโอ้โหเปรี้ยวเกินนะครับน้องๆโอ้โหเปรี้ยวเกินนะครับ โอ้ ผมว่าผมต้องกินนมแล้วแหละเพราะผมตายบ่อยเกินไปแล้ว
โอ้โหมันพุ่ง
ชนะเข้าแบบนั้นอันตรายดื้อ
โอ้โหไม่จะโยนจับเพราะไอ้มาแล้วไอ้เหี้ยแต่มันพุ่งเสียบเอ็มพอดีเลยหลุดจากวง
โอ้โห
ลำบากครับน้องๆลำบากเลยนะครับ
โอ้โห โอ้โห
มาพี่เติมมาแล้วน้องๆจ่ามาอย่าห้าว
อืม
เล่นกลางครับไปครับจ่าทุบเลยทุบยัง
จบแล้ว
จ่าตามอย่าหยุด
เอาอีกแยะเอาอีกแยะ
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
ล่อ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 กูอีกแยะ
อย่าแผ่ว ตามมาตัวเล่น
ไม่เอาครับเหี้ยเหมือน skill เลยนะ
เอฟเฟกต์มันสวยจังว่าถ้ายิงของมัน
ยิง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 โอ้อู้แทงเอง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 
ไปเองนะมึง
เปรี้ยวเกินเอาป้อมเขาโดยไม่มีคีบอีกแล้ว
เปิดอู้
มังกรฟ้า เปรี้ยวเกินจ้าเปรี้ยวเกินมึงอีตายเด้อนั่นไงนั่นไง
ไม่ตายเพราะว่าใครหยุด skill มันให้ผมครับเมื่อกี้โอ้เกินไป
ผมนี่ไงผมนี่ไงรับเคราะห์แทน
คุณสละชีพเพื่อผมเลยเหรอล่างล่างล่าง ลุมไหมลุมไหมลุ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 ม อยู่ในพุ่ม
อ้าวอันติไม่โดนอันติไม่โดนพลาดพลาดพลาดตาย
ผมแม่งไม่อยู่
ได้ตายสวย
ต้องไฟแล้วต้องไฟแล้วเข้ากลางเลย สวยจ้าโอ้ทุบแรงเกินพี่บ้าว ยิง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 
อุ้ยถอยถอยถอย ไอ้นี่ก็เปรี้ยวเกินไม่ไหวแล้วเนี่ย
ยิง ยิงยิงยิงไม่รู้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 จุกกูไม่รู้
จะสามหรือสอง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
จะสามหรือสองทาง ชี้แม่งฟอร์เรนมา
ไปละไปละไปละไม่รู้ว่าจบได้จบครับไม่ต้องมี3 2ทางครับ เราต้องไฟต่อไหมเนี่ยในบ้านมันเนี่ยอย่าให้มันทันได้ตั้งตัว
ถอยไปเอาป้อมล่างเก็บอันนี้ดีกว่าเก็บอันนี้ดีกว่าเรามีเวลามันตายสาม
ไหวไหมน่ะ
ไหวถ้าช่วยกัน
ไม่
ย่ามไม่ยิง
โอ้โห
ยังไม่ต้องยิง
ไม่ไหวแล้ววะ
อีกแล้วมันมาเปรี้ยวแถวนี้อีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว
ย่าย่าย่ากลัวมันจะตาย
ถ้ามึงเสียบให้กูได้เพื่อนถ้ามึงเสียบให้กูได้ถ้ามึงเสียบให้กูได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูบอกเสียบเสียบนะเสียบปอน
ระวังพอ ตัวใช้จบบ้าน
โอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอา carry ให้ตัวนึงแล้วที่เหลือเคลียร์ไปไม่ไหวแล้ว
จ่าไปอยู่จ่าไปอยู่จ่าไปอยู่เฮ้ยฟอร์เรนเข้าซ้ายฟอร์เรนเข้าซ้าย
อุ้ยพอเล่นมาหลัง โอ้โหบะเจ้า
ไปเล่นพลาดดอกพลาดดอก
เอาเฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาแทงก่อนก็ได้
อย่าห้าวครับอย่าห้าวครับ
สวย
อย่าห้าวครับน้องๆ
จบ จบได้แล้วฝั่งมันไม่มีตัวกัน
ด่าเข้าไป
โอ้ยมันสดสดไปนี่เหละโอ้ยมันไปสดสดสดนี่เหละสดสดนี่เหละ
กลางบอม
นี่เหละ
เรียบร้อยนะครับผมได้ MVP ได้ไงวะไม่เข้าใจเลย
เหมือนกลับมา
ไม่ได้
ก็เล่นบอลได้อยู่แหละนะครับแต่แท่นตรงนี้มันควรจะเป็น ของผมนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าผมสร้างประโยชน์อะไรให้กับทีมบ้างอัตราเข้าร่วม
สร้างเอซิสไม่ได้โชว์
100% ทีมไฟ 100% โอ้โห เกินไปอยู่ทุกไฟเลย
อัตราสร้างความเสียหายมันยังต่ำกว่ามีที่
เอา21นะ21นะหนูไม่แผ่วนะ120,000นี่ไม่แผ่วนะบอกก่อนเนี่ยต้องว่าลิงเนี่ย80,000เนี่ยโอเคครับทุกคนครับก็สุดท้ายนะครับแก๊ง skin ฟ้าสุดเปรี้ยวก็สามารถชนะฝั่งตรงข้ามได้อย่างขาดลอยแต่แค่ต่อให้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปหาดื่ม Dutch Mill แล้วก็สามารถนำโค้ดเนี่ยมาแลกกล่อง Dutch Mill Box เพื่อลุ้นรับ skin ต่างๆและ item ต่างๆภายในกล่องได้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะลุ้นร่วมไต่ rank เก็บดาว up level ทุกอาทิตย์ต่อเนื่อง 4 สัปดาห์นะครับผมนำทีมโดย 3 เกมเมอร์ชื่อดัง ซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้นะครับว่ามีใครบ้างนะครับที่จะ มาพาลง rank นะครับแล้วก็ของรางวัลเนี่ยหรือว่า Dutch Mill Box เนี่ยสามารถแลกได้ตั้งแต่ณวันนี้เลยนะครับยาวไปจนถึง 31 ธันวาคมก็คือสิ้นปีเลยก็อย่าลืมสะสมกล่อง Dutch Mill Box นะครับเพื่อไปรับ skin ใหม่ๆเอาไปอวดเพื่อนกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Dutch Mill Drinking Yogurt นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ